ทั้งหมดของเงื่อนไขไปอยู่ในข้อสรุป ผมจะตอบว่าจริงนะครับ เงื่อนไขสัญลักษณ์ของเราในข้อนี้นะครับ อย่าหวังข้อง่ายนะ อย่าหวังข้อง่ายกพไม่ง่ายนะครับ เอาชนะข้อสอบยากได้ก็คือจะสอบผ่านกพ โอเคไหม ผมไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอเคปะที่บางทีผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเรายังเอาชนะข้อสอบข้อยากไม่ได้ เจอแล้วอย่าเพิ่งท้อนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคน ไปพี่น้อง โจทย์ข้อนี้เขาบอกมาว่า A บวก B เท่ากับ C เครื่องนี้คือเครื่องหมายไม่มากกว่านะ ไม่มากกว่า D แต่น้อยกว่า E และอีกบรรทัดหนึ่งก็คือ x มากกว่า 2y เท่ากับ C ไม่น้อยกว่า Z ตรงเนี้ยพออ่านโจทย์กันเสร็จ สิ่งที่เราควรทำเป็นอันดับที่หนึ่งเลยคือการเปลี่ยนเครื่องหมายถูกป่ะ เครื่องหมายใดๆก็ตามที่มันเป็นเครื่องหมายไม่ ยกเว้นไม่เท่ากับนะ เปลี่ยนไม่ได้ เครื่องหมายไม่มากกว่าไม่น้อยกว่าไม่มากกว่าเท่ากับไม่บรรดาต่างๆ เปลี่ยนมันซะกลับด้านครับ ตรงเนี้ยจากไม่มากกว่า ผมจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยกลับด้านกรึบอย่างนี้เลยนะ น้อยกว่าหรือเท่ากับแบบนี้นะ ต่อไป ไม่น้อยกว่า ผมก็จะต้องเปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับแบบนี้ และสุดท้ายเวลามาเขียนใหม่ ผมมักจะเขียนให้ตัวเชื่อมเนี่ยมันตรงกัน เรามาดูกันซิว่า2บรรทัดเนี้ยตัวไหนคือเชื่อมกัน โอเค ตัว C ใช่ไหมคือเชื่อมกัน เดี๋ยวผมจะเขียนให้ตัว C มันตรงกันนะ พี่น้องครับ พอเขียนตัว C ให้มันตรงกันเราจะได้แบบนี้ A บวกกับ B เท่ากับตัว C น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว D dog น้อยกว่าตัว E เนาะ ตัวต่อไปเวลาผมเขียนนะเนื่องจากผมอยากให้ตัว C มันตรงกันโอเคปะผมจะเขียน C มาก่อนเลยนะครับ มันจะได้ตรงกันเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องเครื่องหมายผมเอาไปทางขวาก็ได้ มากกว่าหรือเท่ากับตัว Z และตัวถัดไปนะอันนี้หมดแล้วเนาะไปทางซ้ายบ้างมีเครื่องหมายเท่ากับ ตัวเนี้ยมันจะต้องเป็น1ตัวถูกไหมตัว1ตัวที่ผมเอามาเขียนเลยก็คือ 2y นะครับ แต่ 2y ของผมเนี่ยมันตูดแหลมๆอะ 2y เนี่ยมันต้องน้อยกว่า x ผมจะเขียนแบบนี้น้อยกว่าตัว x แบบนี้โอเคเขียนได้แบบนี้แล้วนะพี่น้อง ผมจะบอกว่าสุดท้ายข้อนี้ผมจะมีทริค ตอน ตอบครับ นี่เลยเพราะหลายๆครั้งอ่ะที่เราต้องไปนั่งจำตารางอ่ะไอตารางแบบตารางตอบเงื่อนไขสัญลักษณ์อ่ะ ผมเคยสอนไปแล้วแหละแต่ครั้งเนี้ยถ้าเกิดสมมุติใครไม่เคยเจอนะ ผมไม่ได้ใช้ตารางนั้นอ่ะโอเคไหมแต่เดี๋ยวผมจะสอนทริคให้ถ้าเข้าใจทริคนะ ไม่ต้องจำตารางนั้นเลยไอตารางนั้นคือเดี๋ยวผมหาให้ มันคือตารางตอบ เงื่อนไขนี่หลายๆคนน่าจะเคยเห็นตารางนี้เนาะผมขอเอารูปใน Google มาก่อน เนี่ย โอเคโอ้อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้เพจพี่แมงปอเขาทำสรุปไว้ให้เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยไอตารางแบบเนี้ยพี่น้องครับโดยส่วนตัวเลยนะครับเป็นผมผมก็จำไม่ได้โอเคไหมผมก็เลยลองไปค้นหาทริคมา เดี๋ยวผมสอนให้ เริ่มกัน เงื่อนไขผมเขียนมาแล้วคราวนี้ข้อสรุปของผมอยู่ที่ ข้อสรุปที่1นะเขาบอกว่าอะไรครับ C เนี่ยมากกว่า A จริงหรือเปล่ามาเบสิกง่ายๆกันก่อนเลย ผมอาจจะต้องเอาตั้งแต่ C จนไปถึง A ถูกไหม C กับ A อยู่ไหนเนี่ย C อยู่นี่เนาะ A อยู่นี่เนาะไม่เอาตัวล่างนะครับเพราะว่าตัวล่างมันไม่มีตัว A อ่ะ ผมก็จะต้องมาเขียนก่อนจากเงื่อนไขนะครับจากเงื่อนไข เปลี่ยนสีดีกว่า สีมันดำไปหมด นี่เลยจากเงื่อนไข ถ้าพี่น้องสังเกตตรงนี้เราจะได้เป็น A บวกกับ B แล้วก็เท่ากับตัว C ถูกปะความหมายมันคืออะไรครับ ผมบอกไว้ก่อนเวลาสอนเงื่อนไขผมมักจะสอนความหมายไว้ด้วย มันก็คือการที่เรามี A อยู่1ตัวเนี่ยแล้ว B อยู่1ตัวเนี่ยพอไอ้2ตัวเนี้ยบวกกันนะมันจะเท่ากับตัว C ใหญ่ๆแบบนี้เลยโอเคไหมตัวนี้ A เนาะตัวนี้ B ดังนั้นน่ะเราจะรู้ได้เลยทันทีครับว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมเขียนตัว A อย่างเดียวอะ มันไม่มีทางใหญ่เท่ากับตัว C แน่นอนดังนั้นตัวนี้ครับ A ตัวเดียวมันต้องน้อยกว่า A บวก B เนาะและด้วยอาการเนี้ย A น้อยกว่า A บวก B และที่เท่ากับตัว C เนี่ยผมสามารถยุบตั้งแต่ A จนไปถึง C ได้ถูกไหมผมจะยุบได้เป็น A นะครับที่น้อยกว่าตัว C เนาะโอเคในที่นี้ผมขอเขียนให้หน้าตามันเหมือนกันหน่อยนะเอาตัว C ขึ้นมาเนาะผมจะได้เป็นอะไรครับ C แล้วปากบานๆอยู่ตรงนี้มากกว่าตัว A มาคราวนี้ครับพี่น้องถึงขั้นตอนการตอบกันแล้ว เวลาตอบเนี่ยทริคของผมอยู่ตรงนี้ ผมมักจะคิดว่า ถ้าเครื่องหมาย นี่ในเงื่อนไขนะครับในเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ย ต้องเอาทั้งหมดนะครับ อยู่ใน ข้อสรุป ผมจะให้มันเป็นจริงโอเคปะ แต่ถ้าเกิดทั้งหมดเลยเนี่ยเงื่อนไขเนี่ยเครื่องหมายในเงื่อนไขตรงเนี้ย บางส่วนอยู่ในข้อสรุป ผมจะให้มันเป็น ไม่แน่ชัด โอเคไหมแต่ถ้าเกิดเครื่องหมายทั้งหมดในเงื่อนไขไม่ได้อยู่ในข้อสรุปเลยผมจะให้มันเป็นเท็จ ดังนั้นตรงเนี้ยพี่น้องเรามาดูกันนะ เครื่องหมายตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือมากกว่าถูกไหม แต่ข้อสรุปเนี่ยมันคือเครื่องหมายแหละมันคือเครื่องหมายมากกว่าเหมือนกันดังนั้นตรงเนี้ยเครื่องหมาย ของเงื่อนไขทั้งหมดเลยถูกปะอยู่ในข้อสรุปอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้ผมจะตอบว่าจริงนะครับนี่ พี่ขิมมันก็ง่ายดีเพราะหน้าตามันเหมือนกันใช่ครับตรงนี้มันง่ายแต่เดี๋ยวข้ออื่นๆที่มันซับซ้อนอ่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มไม่ง่ายเชื่อผมเหอะว่ามันเอามาใช้ประโยชน์ได้ไป ลองมาดูอีกสักอันหนึ่ง ตัวถัดไปครับเขาบอกว่าอะไรข้อถัดไปนะครับเขาบอกว่า y เท่ากับ z จริงหรือเปล่า y อยู่ไหน z อยู่ไหนเนี่ยดูหน่อยดิ อ๋อนี่ y อยู่นี่ z อยู่นี่เนาะ ของข้อเมื่อกี้ผมลบไปก่อน ผมก็ไปเขียนเลยครับว่า 2y ต้องเท่ากับตัว c เนาะแล้วก็มากกว่าเท่ากับตัว z นี่เลยเดี๋ยวดูตรงนี้นะ 2y เท่ากับตัว c แต่มันอะไรเนี่ย มากกว่า หรือเท่ากับตัว z อ่ะพี่น้องครับคราวเนี้ย ผมก็จะยุบตั้งแต่ 2y เนอะจนถึงตัว z ยุบกันได้เป็นอะไร เวลายุบ ผมจะสนใจเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะตรงนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครตามไม่ทันลองขับกลับเข้าไปดูในไลฟ์ก็ได้นะครับหรือใน YouTube ก็ได้ผมมีอธิบายเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ไว้เนาะ ตรงนี้ยุบมาแล้วจะได้เป็น 2y นะครับมากกว่าหรือเท่ากับตัว z โอเค ต่อไปพี่น้องแต่โจทย์เนี่ย z เหมือนกันแล้วนะ z เหมือนกันแล้วนะ แต่ตัวที่ผมต้องการคือ y ถูกปะ ผมจะบอกได้ทันทีเลยครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดผมเติมตัว y ไปอย่างเดียวเนี่ย y ตัวเดียวมันก็ต้องน้อยกว่า 2y ถูกไหม ดังนั้นตรงเนี้ยเครื่องหมายอ่ะมันสวนทางสวนทาง เราจะตอบกับมันว่าไม่ แน่ชัด โดยทันทีเลยนะครับพี่น้อง ดังนั้นครับเวลาเราตอบจริงๆข้อนี้เนาะ ข้อสรุปที่1ตอบจริง ข้อสรุปที่2ตอบ ไม่แน่ชัด2ข้อตอบไม่เหมือนกันเวลาไปตอบเราต้องตอบข้อที่เท่าไหร่ครับเราต้องตอบข้อ4ถูกปะ ข้อ4คือเครื่องหมาย2ฝั่งไม่เหมือนกันเครื่องหมาย2ข้อเนี้ยไม่เหมือนกันแค่นั้น โอเคข้อ2ไม่แน่อันนี้เลยโอเค จริงเท็จโอเคไม่แน่ ไป ได้แล้วนะข้อแบบเนี้ย ไอ้ข้อเหล่านี้ผมบอกได้เลยว่ามันคือน้ำจิ้ม ไปดูข้อจริงๆกันดีกว่าพี่น้องครับ ข้อถัดไป ผมขอก๊อปปี้มันด้วยละกันมันคือโจทย์ข้อเดิมนั่นแหละ นี่ ปึ๊บผมเอาโจทย์ข้อเดิมมาเลยนะ เพราะมันก็คือโจทย์ข้อเดิมนั่นแหละนี่คราวนี้ผมลบแล้ว พี่น้องครับมาดูเงื่อนไขกันดีกว่า ข้อสรุปของเรา บอกว่าอะไรครับ x คูณ y ไม่เท่ากับ b คูณ y แม่เจ้า ถามตัวเดียวยังพอตอบได้นี่เองเล่นคูณกันเลยเหรอ โอเคถ้าคูณกันไม่ต้องตกใจครับ ข้อนี้พี่น้องครับ เนื่องจากทั้งหมดเนาะ ตัวอักษรทุกตัวเนี่ยผมขอเขียนตรงนี้ก่อน อักษรทุกตัวเนี่ยครับมันเป็นบวกและ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของเรื่องสมการนะครับนี่ เราก็จะเอาเรื่องสมการมาประยุกต์เนาะ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของเรื่องสมการเนี่ยมันสามารถย้ายไปหารกันได้นะ ย้ายไปหารนะครับหรือก็คือเป็นการหารตลอดก็ได้นะในที่เนี้ยอารมณ์มันเหมือนแบบเนี้ยพี่น้องอารมณ์มันเหมือนเอาอะไรดีสมมุตินะ 2x y มีค่าเท่ากับ 5y อย่างเงี้ย โดยส่วนใหญ่แล้วอะครับตัว y กับตัว y แบบเนี้ยเราจะย้ายไปหารกันได้เราจะได้เป็นอะไรครับ 5y ส่วน y เนาะฝั่งนี้เราจะเหลือ 2x โอเคปะแล้ว y อ่ะพอหารกันมันตัดกันได้นะต่อให้เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ ก็ยังหารกันได้นะครับพี่น้องครับทริคข้อนี้ควรจะต้องรู้ไว้ตัวหนึ่งนะครับว่าย้ายไปหารกันได้แต่อย่าหารกันแบบนี้นะ เดี๋ยวข้อถัดไปผมจะมีอีกข้อหนึ่งแบบนี้ห้ามหารนะครับ x บวก y เท่ากับ by อย่างเงี้ยห้ามย้าย y ไปหารนะ เพราะอะไรเพราะฝั่งนี้มันบวกลบแต่ฝั่งนี้มันคูณกันนะครับมันคนละเครื่องหมายกันนะ นี่ ถ้าตรงเนี้ยมันหารกันได้เราจะได้เป็นอะไรมาครับพี่น้องจริงๆอ่ะข้อนี้คำถามของเขาอ่ะพอผมเอา y ไปหาร y เนาะเราก็จะเหลือแค่ x ไม่เท่ากับตัว b ตรงนี้ y หาร y ก็ตัดกันไปโจทย์ข้อนี้ถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว x เนี่ยไม่เท่ากับ b จริงหรือไม่ ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ พอเจอเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยมักจะสับสน กับการตอบโอเคป่ะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวใช้สูตรผมเนี่ยแล้วเราจะไม่สับสนเนาะ พี่น้องครับดูปะ ตอนนี้ผมจะยุ่งแค่ x กับ b เนาะผมไปหาก่อน x กับ b อยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ x อยู่นี่เนาะนี่ x อยู่นี่ ยากไหมนี่แหละกพมันยากอะ x อยู่นี่เนาะ ย้ายขึ้นมาวืดตรงนี้เลยเนาะปื๊ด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 มาจนถึงตรงนี้นะแล้วขึ้นไปปึ๊บแล้วก็มาหาตัวเจอตัว b แล้วโอเคที่เหลือผมจะเขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะเขียนได้เป็นแบบนี้ เราจะพิสูจน์แล้วนะ ตัวเล็กไปหน่อย ผมขอเขียนแบบนี้นะต้องเขียน a บวก b ก่อน เท่ากับตัว c ถูกไหม แล้วพอเราได้ตัว c เสร็จปุ๊บเราย้ายลงมาดูข้างล่าง ไอตัวถัดไปของ c เนี่ยมันก็คือเท่ากับเหมือนกันถูกไหมครับเนี่ยเท่ากับเหมือนกัน แล้วเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 2y แล้วจาก 2y เนี่ยตูดแหลมๆอยู่ที่ 2y โอเคป่ะผมจะเขียนตูดแหลมไว้แบบนี้แล้วสุดท้ายผมจะเขียน x เนาะ ฟึบผมได้แบบนี้ ตัวที่ผมจะยุ่งจริงๆเนี่ยเอาจริงๆอ่ะผมอยากจะยุ่งแค่ b กับ x แค่นั้นแหละ เครื่องหมายที่เหลือผมยุบหมดเลยนะ ดีกรีมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันสูงกว่าเท่ากับเนาะตรงเนี้ยผมขอยุบเลยนะครับขอไม่อธิบายนะ ใครที่ไม่เข้าใจตรงนี้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้หรือเปิด YouTube ก็ได้ครับผมจะสอนเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ฟึบนี่ตรงนี้ ผมยุบกันเสร็จปุ๊บผมจะได้เป็น A นะครับ บวกกับ B ที่น้อยกว่าตัว x โดยทันทีเลยโอเคปะ ต่อกัน พี่น้องคราวนี้พี่น้องควรจะต้องรู้แล้วนะ โจทย์จริงๆอ่ะเขาต้องการแค่ตัว b ธรรมดาถูกไหมแต่ตรงเนี้ยเราเกี่ยว a บวก b มาแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเติม b ธรรมดา1ตัว และเราควรจะต้องรู้ด้วยว่าไอ้ b ธรรมดาเนี่ยกับไอ้ a บวก b เนี่ยใครมันมากกว่ากัน a บวก b จะมากกว่าถูกปะผมจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ฟึบ แล้วคราวนี้เครื่องหมายมันไปทางเดียวกันเนาะ ผมจะยุบได้เป็นแบบนี้ครับพี่น้องครับ ผมจะได้ว่าเป็น b นะครับ น้อยกว่าตัว x โอเคไหมมาคราวนี้แหละถึงขั้นตอนการตอบกันละ อ่ะผมถามพี่น้องหน่อย เงื่อนไข b น้อยกว่า x จริงๆแต่ข้อสรุปเนี่ยเขาบอกว่า b ไม่เท่ากับ x พี่น้องจะตอบอะไรกันครับจริงเท็จหรือไม่แน่ชัดลองตอบมาหน่อย ตรงนี้แต่ละคนตอบอะไรกันบ้างจริงเท็จหรือไม่แน่ชัดลองตอบกันมาลองตอบกันมาเดี๋ยวผมมีทริคให้เดี๋ยวผมมีทริคให้ ผมมีทริคให้ ตอบอะไรกันดีครับจริงเท็จหรือไม่แน่ชัด เห็นไหมไอ้เครื่องหมายไม่เท่ากับนี่แหละตัวโคตรปัญหาเลยพี่น้อง อ่ะ มา เริ่มกันนะครับ พี่น้องครับพี่น้องควรจะต้องเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าไม่เท่ากับเนี่ยเวลาเราเขียนแบบเนี้ย ไม่เท่ากับเนี่ย สมมติว่าอะไร A ไม่เท่ากับ B เนี่ย มันก็คือ2ตัวนี้ต้องไม่เท่ากัน มันสามารถที่จะมีตัวใดตัวหนึ่งมากกว่าก็ได้หรือว่าน้อยกว่าก็ได้โอเคปะอย่างเช่น5ไม่เท่ากับ2เนี่ยก็นี่ไง5มากกว่า2หรืออะไรดี7ไม่เท่ากับ10นี่ไง7อ่ะน้อยกว่า10เห็นไหมมันไม่เท่ากันหมดเลยดังนั้นครับพี่น้องครับเครื่องหมายไม่เท่ากับจริงๆข้างในมันซ่อนอยู่2เครื่องหมายนะก็คือมากกว่าและก็น้อยกว่าโอเคปะ และอย่างที่ผมบอกไปนะ ในเงื่อนไขเครื่องหมายมันคือน้อยกว่าเนาะและเครื่องหมายทั้งหมดเลย ของเงื่อนไข มันไปอยู่ในข้อสรุปเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเป๊ะเลยต่อให้ข้อสรุปมันจะมีเครื่องหมายอะไรก็ช่างแต่ถ้าทั้งหมดของเงื่อนไขมันไปอยู่ในข้อสรุปเฮ้ยผมเขียนผิดฝั่งขอโทษนี่ต้องฝั่งนี้ ต้องฝั่งนี้วืบนี่ต้องตัวนี้ เห็นไหมทั้งหมดของเงื่อนไขไปอยู่ในข้อสรุปผมจะตอบกับมันว่าจริงนะครับ นี่ ข้อนี้ผมจะตอบว่าจริงโอเคหรือถ้าเกิดเราอยากดูตามความเข้าใจก็คือ จริงๆแล้ว A อ่ะมันต้องน้อยกว่า x ก็คือตัว B อ่ะต้องน้อยกว่า x คือตัว b มันไม่เท่ากับ x อยู่แล้วพี่น้องโอเคป่ะ ข้อนี้ผมจะตอบจริงนะครับ โอเคไหม ตอบจริงคือถูกต้องเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไอ้เครื่องหมายไม่เท่ากับนี่แหละตัวปวดหัว ไปพี่น้องครับสำหรับโจทย์อีกข้อหนึ่ง โจทย์ยากนะเห็นไหมเอาโจทย์ยากมานะ โจทย์อีกข้อหนึ่งครับเขาบอกว่า ให้ข้อสรุป a บวก y น้อยกว่า d คูณกับ y แม่เจ้าแม่เจ้า เอ็งมีบวกแล้วเอ็งก็มีคูณด้วยอะไรของมัน มาดูกันครับ ตัวที่ผมจะเล็งก่อนผมจะเล็งแล้วว่าเอ้ยมีตัวไหนบ้างที่มันไกลกันที่สุด อย่างเช่น A กับ D หรือว่ามี y กับตัว y y กับตัว d อะไรอย่างเงี้ยผมไปดูที่เงื่อนไขก่อน ตัวไหนบ้างที่มันแบบไกลๆกัน นี่ปุ๊บ เฮ้ยตรงนี้มีตัว A เนาะ ตัว A อยู่นี่ โอเคปะแล้วตัว y อยู่ไหนเนี่ยตัว y ลงมาข้างล่างไม่ได้อะเพราะว่าอะไรเพราะฝั่งนี้มันต้องมีตัว d เนาะy มันมี2ฝั่งผมจะต้องเอาตัว d อ่ะผมเอาตัว d ผมเริ่มมองจาก a บวก b เนี่ยเริ่มมองมาถึง d แบบนี้เลยนะ ผมจะสนใจแค่นี้พี่น้องผมเอามาเขียนครับ a บวก b เท่ากับ c เอาขอมาเขียนก่อน ฟึบข้อนี้ปิดไป a บวก b เอ้ย เท่ากับตัว c อันนี้เงื่อนไขนะครับ ขอลงมานิดหนึ่ง a บวก b เท่ากับตัว c แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว d นี่น้อยกว่า หรือเท่ากับตัว d พี่ขิมแล้วมันไม่เห็นมีตัว y เลยอะใจเย็นๆใจเย็นๆมาดูกันต่อกับผม ข้อนี้ถ้าเกิดเป็นตัวผมวิเคราะห์ผมจะวิเคราะห์แบบนี้ เริ่มต้นครับผมจะทำให้มันยุบมาก่อนจะเอาให้เหลือแค่ a กับตัว d dog เนี่ยผมจะได้แล้วว่าผมจะยุบนะตรงนี้ยุบมาแล้วจะได้เป็น a ครับที่บวกกับตัว b น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว d dog โอเคปะ ผมได้แบบนี้มาเสร็จ แต่จริงๆแล้วโจทย์เนี่ยมันมีตัว b boy เนี่ยแหลมขึ้นมา1ตัว ผมไม่ชอบ ผมอยากจะเติมตัวนี้ครับผมอยากจะเติมแค่ตัว a ขึ้นมา เพราะอะไรเพราะผมสังเกตแล้วว่าเฮ้ยมันมีตัว y เนี่ยสองฝั่งเดี๋ยวผมค่อยไปเติม y ทีหลัง ผมควรจะต้องรู้แล้วนะว่า a อย่างเดียวเนี่ยกับ a บวก b a อย่างเดียวจะน้อยกว่า a บวก b เนาะดังนั้นตรงนี้ครับผมได้มาแบบนี้ก่อนยุบอีกทีหนึ่งนะผมจะได้มาเป็น a เนาะ ที่น้อยกว่า ถ้ามีน้อยกว่ากับน้อยกว่าเท่ากับเอาน้อยกว่าเนาะ น้อยกว่าตัว d มา ถึงตรงนี้แหละขั้นตอนสำคัญแล้วพี่น้อง พี่น้องครับ ข้อตรงเนี้ยเงื่อนไข จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความจริงของโจทย์อ่ะมันคือสิ่งที่เขากำหนดถูกปะ ความจริงของโจทย์ มันคือเป็นสิ่งที่เขากำหนด วันเนี้ยชีวิตเขาชีวิตโจทย์ข้อนี้กำหนดว่า A นะมันต้องน้อยกว่าตัว D โอเคไหม แต่พี่น้องครับ บังเอิญโจทย์ของเราเนี่ยมันดันมีตัว y เพิ่มขึ้นมา ฝั่งเนี้ยมันเป็น a บวก y ฝั่งเนี้ยมันเป็น d คูณกับ y ดังนั้นตอนเนี้ย ผมอะ อยากจะขอมาเขียนต่อตรงนี้กันเลยวึบ ตอนเนี้ยผมรู้แล้วนะ a เนี่ยต้องน้อยกว่าตัว d dog ไอตัว y เนี่ยพี่น้อง ผมจะขอเขียนมันเข้าไป แบบนี้ y ตรงนี้คูณกับ y มันคือเรื่องอะไรครับพี่น้องตรงนี้มันคือเรื่องการบวกนะครับ ตรงนี้มันคือเรื่องการคูณนะครับ โอเคไหมพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องไว้ก็คือเฮ้ยจริงๆแล้วอะยังไงซะเวลาเจอคูณกับบวกเนี่ยคูณกับบวกเนี่ยค่าตัวไหนมันควรจะมากกว่ากัน อย่างเช่นอะไรผมมีเลข2ตัว2บวก5กับ2คูณ5เห็นไหมเลขเหมือนกันต่างกันแค่บวกกับคูณ ยังไงสักการบวกเนี่ยมันต้องน้อยกว่าการคูณแน่นอนถูกปะ ในที่เนี้ย ในเมื่อเราอะกำหนดมาแล้วนะว่าตัว A เนี่ยมันต้องน้อยกว่าตัว D ผมลองสมมุติตัวเลขนะครับตรงนี้ ผมลองสมมุติตัวเลขว่าให้ตัว A เนี่ยเป็นตัวอะไรดีเนาะ ให้ตัว A สมมุติว่าเป็นเลข10แล้วกันเอาเป็นเลข5แล้วกันนี่ A คือเลข5เนาะ ตัว D เนี่ยต้องมากกว่าตัว A เนาะตัว D ก็คือเอาเลขอะไรเลข10แล้วกัน แต่ตอนเนี้ยไอตัว y ที่ผมกำลังจะเอาเข้าไปใส่เนี่ยเลขอะไรก็ได้สมมุติผมเอาเลข100 100ไปเลยพี่น้อง100ไปเลย ตัวเนี้ยครับผมขอบวกกับ100แต่ตัวเนี้ยมันโดนคูณ100พี่น้องในเมื่อ A เนี่ยมันน้อยกว่า D อยู่แล้วแล้วมันยังเป็นแค่การบวกเนี่ย สุดท้ายอ่ะมันก็ยังจะต้องน้อยกว่าฝั่งขวาอยู่ถูกปะ เพราะฝั่งขวาเนี่ยครับมัน ทวีคูณเนาะแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยมันได้แค่การบวกกันแค่นั้นเอง เพราะเลขมันที่เอามาบวกกับคูณเนี่ยมันคือเลขเท่ากันถูกปะ แต่มันจะคนละกรณีเลยนะถ้าอย่างเช่นสมมุติว่า A มากกว่า D เนี่ยแล้วเอาอะไรมาบวกก็ไม่รู้เอาอะไรมาคูณก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ตัว A เนี่ยมันจะน้อยกว่าตัว D ละมันมีโอกาสสลับกันนะ แต่ตอนเนี้ย เนื่องจากตอนแรกเนี่ยครับตัว A มันน้อยกว่า D อยู่แล้วแล้วมันแค่บวกบวกยังไงก็สู้คูณไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ A บวก Y ก็ยังจะต้องน้อยกว่าตัว D คูณ Y นะ ผมใส่ไปเลยครับ A บวกกับ Y ต้องน้อยกว่าตัว D คูณกับ y อยู่วันยังค่ำนี่คือเงื่อนไขนะครับฝั่งนี้คือเงื่อนไขเนาะ แล้วเงื่อนไขของเราเดี๋ยวเราจะมาตอบแล้วนะเอาไปตอบ ข้อสรุปเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า A บวก y น้อยกว่า D คูณ y เฮ้ยมันเหมือนกันเลยถูกปะ มันเหมือนกันเป๊ะเลยพี่น้องแสดงว่าข้อนี้ครับผมจะตอบว่าจริงนะครับ โอเค ข้อสรุปที่1ก็ตอบจริง ข้อสรุปที่2ก็ตอบจริง เวลาไปทำข้อสอบจริงๆเราจะตอบเลข1นะครับพี่น้อง นี่แหละ เป็นไงเห็นไหมเริ่มยากขึ้นมาเนาะเนี่ยเริ่มยากขึ้นมา อย่างที่ผมบอกนะครับจะเอาชนะข้อสอบได้ก็ต้องทำข้อสอบที่มันยาก โอเควันเนี้ยมันเป็นข้อสอบรวมมิตรนะครับพี่น้องและผมอยากจะบอกพี่น้องแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยที่ผมไลฟ์เสร็จนะครับผมจะเอาไปแปะไว้ใน YouTube ด้วยนะนี่ เผื่อใครเนี่ยครับอยากจะกลับเข้ามาดูกันอีกรอบแล้วหาใน Facebook ไม่เจอ มันจะอยู่ตรงนี้ผมหาช่องก่อน นี่เลยพี่น้องปึ๊บมาตรงนี้ มาเนี่ยครับมันชื่อช่องว่าพี่ขิมติวสอบราชการเนอะปุ๊บกดเข้าไปในชื่อช่องเลยครับเห็นไหมมันจะมีคำว่า playlist อยู่ตรงเนี้ย playlist ก็คือเป็นการที่ผมมารวมกลุ่มกันไว้เนาะซึ่งไอการที่ผมรวมกลุ่มกันไว้เนี่ยในกลุ่มมันมีอะไรบ้างโอ้ยมีกีตาร์อะไรด้วยเนี่ยเห็นป่ะผมจะมีเงื่อนไขสัญลักษณ์คืออะไรก็ตามเดี๋ยวต่อไปเนี้ยถ้าผมติวเงื่อนไขสัญลักษณ์ผมจะตัดวิดีโอแล้วก็จะมาใส่ในเนี้ยโอเคไหม หรือ ไอการที่ผมติวคณิตประจำสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมจะมาใส่ไว้ในนี้ ติวคณิตประจำสัปดาห์โอเคป่ะเห็นไหมตอนนี้ก็มีอยู่70กว่าคลิปแล้วเนี่ย70กว่าคลิปแล้ว เงื่อนไขสัญลักษณ์เพิ่งมี1คลิปเองโอเคปะ นี่แหละเสร็จแล้วมีอันนี้อีก เฉลยข้อสอบเก่ากพเนอะก็เป็นเฉลยข้อสอบเก่ากพ รอบที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยรอบ e-exam เนี่ยก็ข้างในก็จะมีเนี่ยตามวันเลยครับวันที่3 4 5 6 7 8เก็บไว้เตรียมตัวนะครับพี่น้องครับเก็บไว้เตรียมตัว เตรียมตัววันที่ประกาศผลว่าจะสอบกันวันไหนเนาะโอเค นี่แหละครับพี่น้องครับ วันนี้ ก็เป็นทั้งหมดที่ผมเอามา บอกกล่าวเอามานำเสนอเอามาสอนเอามาให้กำลังใจ สู้ต่อไปนะครับ สนามถัดไปยังมีเนาะ จำไว้นะครับว่าคนที่สอบผ่านคือคนที่เอาชนะข้อสอบในวันนั้นนะครับ บทเรียนที่ผ่านมาเห็นแล้วนะ ว่าถ้าเราเตรียมตัวกับมันไม่มากพอ เราจะพ่ายแพ้กับมัน และวันที่เราเห็นคนอื่นสอบผ่านมันเป็นวันที่เราเสียใจถูกปะ แต่วันที่เราสอบผ่านเองมันคือวันที่เราดีใจนะ ผมอยากจะให้ทุกคนดีใจนะครับแล้วผมจะรอวันที่ผมจะมาแสดงความดีใจกับทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ